กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว สวัสดีครับผู้ชมครับพบกับรายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่จังหวัดบึงกาฬนะครับซึ่งเป็นจังหวัดที่ เจ็ดสิบเจ็ด ของประเทศไทยของเรานี่เองครับซึ่งที่นี่นะครับเขามีการปลูกในส่วนของการทำสวนยางพารานะครับแล้วก็มีมีปัญหากันเกิดขึ้นนะฮะในเรื่องของผลผลิตที่มันไม่ได้ตรงตามความต้องการของตลาดนั่นเองแล้วก็ต้นของยางพารานั้นเขาเรียกว่าไม่มีคุณภาพนะครับซึ่งวันนี้ครับเราได้รับเกียรตินะครับจากผอ.วีรชัยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับมีพี่อ้วนด้วยนะครับพี่อ้วนสวัสดีครับซึ่งเป็นตัวแทนของปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตามดเขียวในพื้นที่บึงกาฬนะครับแล้วก็เกษตรกรของเราในวันนี้ครับพี่ณัฐนิรันดร์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับผม
ซึ่งเป็นเกษตรกรในพื้นที่นั่นเองปัญหาที่มันเกิดขึ้นครับผอ.ครับนั่นคือในเรื่องของคุณภาพของน้ำยางต่างๆต้นยางต่างๆในพื้นที่บึงกาฬที่มันมีปัญหา
ครับ ครับ
เราลงมาในพื้นที่แล้วเราเห็นปัญหาอะไรบ้าง
ครับผมก็หลังจากได้คุยกับเกษตรกรนะครับเมื่อกี้มีการประชุมร่วมกันเกษตรกรนะครับปัญหาที่เกษตรกรเนี่ยทุกคนเนี่ยแจ้งมาตอนนี้คือว่าหน้ายางตายกรีดยางไม่ได้น้ำยางนะครับ
อืม อืม
เกษตรกรเนี่ยก็ไม่เข้าใจว่าเกิดจากอะไรนะครับวันนี้เราจึงอยากจะเข้ามาแนะนำวิธีการ
ครับ
ดูแลนะครับเก็บเกี่ยวผลผลิตที่ถูกต้องให้กับเกษตรกรนะครับผมวันนี้ครับ
ครับผมพี่ครับอย่างปัญหาที่มันเกิดขึ้นตอนนี้มันมีอะไรบ้างเกี่ยวกับยางพารา
คือปัญหานะครับก็ ยางต้นนี้นะครับปลูกมาตั้งแต่เริ่มปลูกตอนนี้ได้เจ็ดปีนะครับ
อืม
แต่เจ็ดปีแต่
ความขนาดกว้างความกว้างของลำต้นเนี่ยมันไซส์มันไม่ถึงครับผอ.
ครับ ไม่ถึงไม่ถึงห้าสิบเซนครับ
ใช่ครับ
เออนะครับซึ่งปกติแล้ว ยางประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีเนี่ยสามารถเปิดหน้ายางกรีดได้แล้ว
ครับแต่ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่เรื่องเส้นรอบวงความขนาดโตความโตของลำต้นต้นยางต้นยางด้วย
อืม ครับ
ตามหลักวิชาการที่ถูกต้องและที่ดีแล้วเนี่ยเกษตรกรควรกรีดยางนะครับเส้นรอบวงไม่น้อยกว่าห้าสิบเซนติเมตรนะครับ
ครับ
แต่เกษตรกรส่วนใหญ่แล้วก็มักจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของรายได้
อืม
ดังนั้นนั้นจึงมีการรีบกรีดยาง
ครับ
กันก่อนกำหนดนะครับนั้นพอรีบกรีดยางก่อนกำหนดปัญหาก็เกิดขึ้นคือเรื่องหน้ายางตาย
อืม ครับ
น้ำยางไม่ได้คุณภาพและปริมาณตามที่ต้องกำหนดนั่นคือปัญหาที่เกิดขึ้นกับเกษตรกรในในเขตพื้นที่ตรงนี้ครับผม
คุณภาพ สังเกตเรามาในพื้นที่นี้บางคนบอกเฮ้ยนี่ต้น เจ็ดแปด ปีเหรอบางคนไม่น่าเชื่อว่า
ใช่ครับ
เจ็ดแปด ปีจะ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 มีเส้นละมนเท่านี้
เอ่อประมาณสิบห้าเซนเองครับ
ครับ
ซึ่งมันผิดปกติ
ดูแล้วเหมือนประมาณสามปีเท่านั้นเองนะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ครับผม อืม
คือจะเห็นได้ว่าต้นยางที่นี่มีแต่ความสูงแต่ความโตของลำต้นไม่เกิดนะครับ
ครับ อืม
นั่นนั่นนั่นเนื่องจากการเตรียมดินที่ไม่ดีและการใช้เคมีที่มากเกินไปอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ที่เราคิดว่า
อืม ครับ
สาเหตุของการเกิดปัญหาเกษตรกรในเรื่องนี้ครับผม
ครับผมต้องถามตัวของเกษตรกรเองดีกว่าว่าเจ็ดปีที่ผ่านมามีวิธีการปลูกอย่างไรฮะ
ปีละ เอ่อ ตอนแรก เอ่อไถพรวนดินครับ
อืม
แล้วก็ขุดหลุม
อืม
ขุดหลุมแล้วก็ใส่ปุ๋ยตามปุ๋ยเคมีครับปุ๋ยรองพื้น
อืม อืม ก็คือก็เป็นเคมีรองพื้นมา
ครับผม
แล้วก็ระหว่างหนึ่งถึงเจ็ดปีที่เรามีการบำรุงเขายังไงบ้าง
ก็ใส่ปีละสองครั้งฮะ จะฤดูฝน
อืม อืม
ต้นฝนกับปลายฝนครับ
ครับ
ครับผม
ครับ แล้วในพื้นที่นี้เป็นแบบเราเยอะไหมฮะ
ก็ เป็นเยอะครับ
คือจะเป็นเหมือนกันแบบนี้เลย
ครับผม
นะเจ็ดแปดปีมาก็คือขนาดลำต้นก็คือเท่านี้แหละ
ครับ
พอๆกัน
ครับ
นะครับ แบบนี้เราจะแนะนำเกษตรกรอย่างไรดีครับ
วันนี้เราจะมาแนะนำในเรื่องของการ ปรับปรุงดินการให้ปุ๋ยโดยเฉพาะปุ๋ยอินทรีย์นะครับเพื่อให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์นะครับรากสามารถขยายและดูดอาหารได้อย่างเต็มที่สะสมอาหารเพื่อให้ลำต้นโตขึ้นนะครับที่สองคือเรามาช่วยรักษาแผลสำหรับยางที่เราได้เรากรีดก่อนอายุหรือหรือกรีดได้ในลักษณะที่เส้นลมวงที่ไม่ถึงนะครับวันนี้เราจะมาแนะนำในส่วนนี้เพื่อให้เกษตรกรเนี่ยยังมีเวลานะครับยังมีเวลาสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วก็เพื่อ
อืม
สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับต้นยางได้ครับผม
อืมนะครับซึ่งคุณผู้ชมครับสามารถติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้ในครั้งต่อไปนะครับ ซึ่งอยากจะบอกเกษตรกรทุกคนว่า เจ็ด ปีที่ผ่านมาเราอาจจะรู้สึกว่าโอ้ยมันเสียไปหรือเปล่า จริงๆแล้วอย่างที่ผอบอกนะครับ เราสามารถฟื้นฟูกลับขึ้นมาได้ สามารถสร้างรายได้กลับขึ้นมาเอาทุนเราขึ้นมาแล้วก็สามารถสร้างกำไรนะฮะให้กับเกษตรกรได้นะครับ
ครับ
ติดตามในครั้งต่อไปก็แล้วกันครับ วิธีการจะเป็นอย่างไรสำหรับวันนี้เราทุกคนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สุดยอดปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียว ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต สนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สี่ แปด แปด แปด